ทรงแสวง ราชกุมาร เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ก่อนแต่การตรัสรู้ได้เกิดความรู้สึกขึ้นภายในใจว่า ชื่อว่าความสุขแล้วใครๆจะบรรลุได้โดยง่ายเป็นไม่มี ดังนี้ ครั้นสมัยอื่นอีก เรานั้นทั้งที่ยังหนุ่ม เกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยยาวอันเจริญในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วย กำลังพากันร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือนบวช เป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เรานั้นครั้นบวชอย่างนี้แล้วแสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐ ชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่า ได้เข้าไปหาอลาระดาบสผู้กาลมโคต ได้เข้าไปหาอุทกดาบสผู้รามบุตร เล่าเรียนธรรมนั้นๆได้ฉับไวไม่นานเลย ได้เกิดความรู้สึกนี้ว่า ธรรมนี้จะได้เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความระงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อมและนิพพานก็หาไม่ แต่เป็นไปพร้อมเพียงเพื่อการบังเกิดในเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเท่านั้นเอง เราไม่ทำการหยุดเสียเฉพาะแค่ธรรมนั้นๆ เหนื่อยหน่ายจากธรรมนั้นๆแล้วหลีกไปเสีย เรานั้นเมื่อหลีกจากสำนักอุทกดาบสผู้รามบุตรแล้ว แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐอันไม่มีอื่นยิ่งไปกว่าสืบไป เที่ยวจาริกไปตามลำดับหลายตำบลในมคธรัฐ จนลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พักแรมอยู่ณที่นั้น ได้พบพื้นที่โรมณียสถาน ตกลงใจพักอยู่ณที่นั้นเองด้วยคิดว่า ที่นี้ควรแล้วเพื่อการตั้งความเพียร ดังนี้ ต่อไปนี้มีการตรัสเล่าถึงการประพฤติอัตตกิลมถานุโยคจนอุปมาปรากฏ และทรงทำทุกขกริยา แล้วทรงเลิกหมุนไปจับเอาการกระทำความเพียรทางใจ ดังแสดงไว้ในพระพุทธประวัติต่างๆ จนได้พบคือตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐ